เดี่ยวฮะ นะครับมันอยู่เป็นคู่เพราะนั้นก็คือมันถ้ามีตัวหนึ่งมันต้องมีอีกตัวอย่างนี้ครับเพราะนั้นอยู่เป็นฝูงไหมมันอยู่เป็นฝูง
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะเราก็ตั้งแคมป์ของเราด้านหลังเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งครั้งนี้ในการเดินทางของเราค่ะไอโจใช้เวลายาวนานถึง 3 วันจากกรุงเทพ
โอ้ ครับ
โหดมากๆเลย ตรงนี้จุดที่เราอยู่เรียกว่าอะไรคะไอโจ
เรียกว่าวังขุมลมครับ
วังขุมลมก็คือเป็นจุดที่เราจะมาหาปลากินคนที่ไอโจบอก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องครับครับ
อืม
ซึ่งจุดดังกล่าวอยู่ในของเขตของบ้านวังบาน
อ่าค่ะ
นะครับขึ้นกับเมืองชัยจำพรแขวงบริคำไซครับ
ค่ะในเรื่องของสภาพภูมิประเทศตอนที่เราเดินทางมานี่แบบถือว่าโหดมากๆเป็นยังไงบ้างคะภูมิประเทศแถวนี้
<laughs> เท่าที่ผมถามนายบ้านนะหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านบอกว่า
ค่ะ
เป็นช่วงที่ปรับทางดีที่สุดแล้ว
อันนี้คือปรับแล้ว
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
ซึ่งไอโจค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะย้อนกลับไปเมื่อ3ปีก่อนที่ไอโจมาจะบอกว่าทางยังไม่ใช่แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ ครับ โอ้โห มันไม่มีทางเลยครับ นะมันไม่มีทางเลยคือตอนนั้นผมมากับน้องชายนะครับน้องชายที่ติดตามมาด้วยเนี่ยก็คือว่าจุดประสงค์หลักคือต้องการไขปัญหาของคำว่าปลากินคน
ค่ะ อื
นะฮะก็ขออนุญาต
ม
ทางด้านของครอบครัวของแฟนนะครับว่า
ค่ะ
ผมจะไปตรงนี้นะซึ่งมันอยู่ไกลมากแล้วก็อากาศค่อนข้างจะหนาวนะฮะติดกับชายแดนเวียดนาม
ค่ะ อืม
นะครับแต่แฟนเขาก็เลยบอกว่า จะดีเหรอ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผมก็ใช้รถยี่ห้อหนึ่งนะครับก็ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะฮะซึ่งมันค่อนข้างจะใหม่
อืม ค่ะ
<chuckles> แฟนก็เลยบอกว่าขอเอาเป็นยี่ห้ออื่นไปได้ไหมคันอื่นไปได้ไหมนะครับเขาบอกผมอย่างนี้ครับเพราะว่าอย่าไปลุยเลยเพราะดูแล้วสภาพ
อืม ค่ะ อืม
หนทางเนี่ยมันแย่มากนะครับผมก็โอเคก็เลยเอารถอีกคันหนึ่งมา
ค่ะ
พอมาถึงก็มีปัญหาเรื่องความร้อน
อืม อาค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าอากาศจะเย็นนะครับ ก็มาพักที่เราพักเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ
<laughs> ค่ะ
<chuckles> นะฮะครับพอเช้าก็หารถเข้ามานะครับก็ออกตี
อืม
5ตอนนั้นอุณหภูมิตี
ค่ะ
5ออกมาครับก็อยู่ประมาณ5องศา
อืม
เออ <chuckles> พอเข้ามาถึงพื้นที่นี้อุณหภูมิอยู่ที่3องศา
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วหนทางมันทางแคบๆนะครับแคบๆลัดเลาะกันมาเรื่อยๆตามหุบเขา
ค่ะ
ถ้ารถสวนกันสวนไม่ได้เลย
อาค่ะ
นะครับซึ่งตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภูมิประเทศที่เรามาวันนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิประเทศที่เต็มไปด้วย ที่ราบสูงเป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับวิ่งตามเชิงเขาตลอดและจะข้ามห้วยเป็นระยะระยะไป
ค่ะ อื
นะครับที่เรามาวันนี้เนี่ยที่จริงแล้วเขาตัดลงค่อนข้างเยอะแล้วครับ
ม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
โอ้โฮก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทางอสทออนทีวีนะคะได้เข้ามาในช่วงที่ไอ้โจบอกว่าสบายแล้ว <laughs> แต่ว่าทางทีมงานของเราก็ยังคิดว่าก็ไม่ได้สบายมากนะ
โอ้ ไม่สบายเลยครับดูแล้วไม่สบายเลยครับครับครับ
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะ
อืม
มาถึงตอนนี้ค่ะหลังจากที่เราได้วางแผนกันวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันบ้างคะไอ้โจ
อ๋อ คร่าวๆนะครับที่ผม ได้คุยกับน้าเล็กไว้ว่า
ค่ะ
ตอนเช้าๆเนี่ยนะครับก็ ผมอยากจะตกปลาให้นาเล็กดูก่อนนะครับว่า
อืม
ตกลงแล้วตรงนี้มันมีตัวไหมคือไม่อยากให้ท่านแบบ
ค่ะ
ลงไปแล้วปรากฏว่าในหมาย ตรงนี้ไม่มีปลามันก็จะหนาวเปล่าๆเพราะอากาศเย็นๆ
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมก็หนาวนะ
ค่ะ <chuckles> ใช่
<laughs> อยู่ประมาณ10 องศาแล้วนะครับระวังนี่มันยาวประมาณ800
ค่ะ อืม
เมตรนะครับถ้าเป็นไปได้นะ
อืม ค่ะระดับความลึกไอ้โจบอกได้ไหมคะว่าลึกประมาณ
ไม่ลึกครับไม่ลึกมากครับอยู่ผมโดยเฉลี่ยแล้วผมว่าไม่น่าจะเกิน2.50
อ๋อไม่ลึกมาก ค่ะ
เมตร ไม่น่าจะเกินนี้ครับ
อืม ค่ะซึ่งทางทีมงานของเรานะคะคุณผู้ชมคะก็ได้เตรียมการดำน้ำแบบดำน้ำลึกมาก็คือมีถังอากาศเพื่อที่จะให้อยู่กับปลานั้นได้นานๆแต่ว่าอันนี้ก็ต้องลุ้นใช่ไหมคะไอ้โจว่าเราจะเจอไหมเดี๋ยวให้ไอ้โจเล่าถึงรูปร่างของปลาชนิดนี้หน่อยค่ะว่ามีลักษณะยังไงบ้างคะ
อืม ครับต้องลุ้นต้องลุ้น ครับ อ๋อ ครับปลาตัวนี้นะครับ ตอนแรกๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้ไม่รู้หรอกว่ามันไปคล้ายกับปลาชนิดไหน
ค่ะ
นะครับเผอิญว่าคุณทัพเนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเป็นวิชาการประจำทีมงานของผม
อืม
นะครับท่านเข้ามาร่วมสำรวจด้วย
ค่ะ
นะครับคุณทัพก็เลยบอกว่ามันเป็นปลาคล้ายๆกับปลาสาก นะครับ
อืมค่ะ
ก็เลยนักตกปลาก็เรียกว่าปลาสากน้ำจืดนั่นก็คือว่าตัวจะเรียวยาว
อืมค่ะ
นะครับ นะความยาวของเขานี่ถ้าอยู่ประมาณสัก60เซน
ค่ะ
น้ำหนักจะอยู่ประมาณ10กิโลอัพ
อา
นะฮะ ถ้าเกิดว่าเมตรหนึ่งนะครับน้ำหนักจะอยู่ประมาณ20กิโลอัพ
ค่ะ โอ้
นะครับถ้าเมตรขึ้นไปนะครับเมตร 20นะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ20ถึง30กิโลถ้าเมตร50นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่40ถึง70กิโล
ค่ะ อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้โจเคยเจอตัวใหญ่ที่สุดคือไซส์ไหนคะ <chuckles>
เคยจับได้ดีกว่า
อาค่ะ
เคยจับได้ใหญ่สุดนะครับเมตร50
1.50 เมตรน้ำหนักประมาณ
ครับ ตอนนั้นตาชั่งผมถือมาด้วยมัน60นะจำกัดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเข็มมันตีกลับเลย <laughs> เพราะนั้นมันมากกว่า60
งั้นเท่ากับว่าใหญ่กว่าตัวหนูแน่นอน
นะครับ เอาแน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
<chuckles> ค่ะ
และที่เห็นที่จับไม่ได้นะเห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ
ก็คือว่า มีครั้งหนึ่งที่ผมเข้าไปสำรวจเนี่ย เผอิญว่าผมประสบอุบัติเหตุทางด้านของเท้าครับเท้าโดนเท้าติดเชื้อเพราะนั้นก็จำเป็นจะต้องออกเดินทางก่อนเพื่อน
ค่ะ
นะครับในการสำรวจ
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อนเขาจะออก7 โมงเช้าผมออก6 โมงเช้าผมก็เดินเริ่มก่อน
อืม ค่ะ
พอเดินล่วงหน้าไปปุ๊บผมก็เห็นว่ามันมีวัตถุสิ่งหนึ่งนอนขวางกระแสน้ำอยู่
อืม
นะครับน้ำก็ป้านแบบไหลปลึบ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 ไปฮะ
ค่ะ
ผมก็สังเกตดูนะครับก็ดูแบบชัดเจนเลยครับว่าเฮ้ยมันใช่แน่นอน
ค่ะ
นะครับกะด้วยสายตาตอนนั้นผมว่าประมาณเกือบ3 เมตร
โอ้โฮ
นะเกือบ3 เมตรนะครับและทีมงานของผมคนหนึ่งก็ไปเจออีกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับเขาสูงประมาณ150
ค่ะ
เขาบอกว่ามันตัวโตกว่าเขา
โอ โอ้โห
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลุ้นให้กับทีมงานของเราแล้วค่ะคุณผู้ชมคะว่าลงไปเนี่ยจะเจอตัวใหญ่กว่าทีมช่างภาพของเราหรือเปล่า
ต้องดูครับและที่สำคัญในวังนี้วังขุมลมเนี้ยตามที่ชาวบ้านบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มี2 เมตรอัพ
อืม
ครับมี2 เมตรอัพครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวคืนนี้นะคะเดี๋ยวให้ไอ้โจค่ะไปวางแผนกับทีมพี่เล็กหัสชัยบุญเนืองก่อนว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะวางแผนปฏิบัติการทำงานกันยังไงบ้างนะคะงั้นเดี๋ยวคืนนี้เราลาไอ้โจไปก่อนละกันค่ะ
ครับ ครับผมครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหลับฝันดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เกี่ยวพัน นะครับมันอยู่เป็นคู่เพราะนั้นก็คือมันถ้ามีตัวหนึ่งมันต้องมีอีกตัว อย่างนี้ครับเพราะนั้นอยู่เป็นฝูงไหมมันอยู่เป็นฝูง ครับครับครับ
ก็จะดำ
ทีนี้ทีมงา
ไหลไป
นก็มันมีสะพานตรงนี้ครับมีสะพานเดินข้ามแล้วก็เดินไปนู่นที่ชาวบ้านเขาที่เขาเรียกกันนั่นเป็นทางเดินไปนะครับไปทางโน้น
อ๋อสะพานเล็กๆอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ใช่ครับเป็นสะพานเล็กๆแล้วก็เดินไปนู่นใช้อุปกรณ์ไปนู่นได้เราไม่ต้องถ้าเกิดเราเดินไปตรงนี้หรือว่ามุดรถไปเนี่ยมันจะลำบากเวลาเอาของเอาอะไรข้ามน้ำ ถ้าเกิดลงฝั่งนู้นก็เดินไปได้ทางเราเห็นทรายลงไปเลยสวย
อ้าวเราไม่ได้ดำ
เอาตรงนี้ก่อน
อ๋อ
ไม่ไกลครับเราแค่100 เมตรเรา ตามน้ำไหล ก็เดินไป สนับสนุนการเดินทางโดย